สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องป้องไปพี่น้องป้องกบครับ
ทำมือด้วย
พูดดังๆตัว
น้องกิน
เนาะเพิ่นจังสิได้ยินไหม
บอกดังๆเอาไหม
เอาพูดไม่ดังเขาก็ไม่ได้ยินนะเอฟซีอ่ะ
บ่อยไหมสวัสดีครับเอาทำไม
สวัสดีครับ
พี่น้อง
<laughs> อันนี้เขาเรียกตะคอกก็ไม่ได้เรียกว่าพูด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้วันนี้มากินกบเลย
มากินอะไร
ขนมเส้น
มากิน
ไม่ใช่กบอันนี้ขนมจีนเพิ่นในกบ
มากิน มากินขนมจีนเลย
อ่ะกินบักลาจะกินโซ่ว่ะ
เพิ่นในเพิ่น เพิ่นในกบเว้ย
เปาสิมากินโซ่
เพิ่น อืม
กินกินกิน
ป๊าดอันนี้มันก็กล้วยงงเงี้ยงงเงี้ยอยู่วิโตะนี่ก็ได้
เออ เออ
แซ่บบ่
ใช่พักใช่พักเออนี่
เออแซ่บบ่ อาโต หลานยายบุญคือมาขนมเส้นคือยายบุญเนาะบาดนี้เพิ่นโรงเรียนมาพี่น้องโรงเรียนมาว่า เพิ่นเล่นงอมๆอยู่ยายเลยถามมา กินขนมจีนไหมเปาอยู่ไหนมีอยู่โต๊ะโน่นเพิ่นไปเฮ็ดเอาเองบัดนี้แม่ก็เลยบอกแม่มันไปเฮ็ดให้นั่นน่ะไปเอานั่นน่ะมาให้มันไปอัน
กินแล้วนะ
บักอันบักฮวงสุกอยู่ในตู้เย็นน่ะ ปาดระเบิงกินไหมมะละกอสุกอ่ะ ไม่กิน เวลาเวลาเผ็ดแล้วจะจะถามหานั่นน่ะ ถ้าเผ็ดก็ไปกินน้ำปั่นกับกับแม่น อืม มากิน เผ็ดไหม ไม่เผ็ดกินได้ใช่ไหม อ่าไปจะเสียบเถอะว่า โอ้ยเคี้ยวค่อยๆในแม่ลูกขยับมาใกล้ๆปากดิเป้าน่ะขยับมาเออนั่นแหละนั่นแหละ ส่วนขึ้นโลดตัวโอ้ตายบ้านี่ เออนั่นแหละเขากินยังสั้นล่ะลูก ยำมันขาดเนี่ยมันจะค้าคอเด้
มันเละดิ
มันสุก พี่น้องป้องปลายพี่น้องป้องกบ อันนี้เป็นบัก มะละกอสุกพี่น้อง
เอา
กินขนมจีนก่อนค่อยกิน
อิ่มแล้วเหรอ เหลือยังกินให้หมด
ยังใจสิกินทั้งหวานกินทั้งข้าวอ่ะเนี่ย อืม หวานเย็นชื่นใจ ยายปอกเจตู้ไง อืม อืม เอากินมาเนี่ย อ๋อเต็มจานให้ได้กินเบิร์ดแม่กินเบิร์ดบ่ อร่อยเปล่า น้ำยาหมดยัง หมดแล้ว หันใจในลูก อืมปั้นจีกปั้นกบกินขี้กระเดียนในบ้าน สวยเอาสวยเอาฮะเนี่ย อืม แซ่บไหม คักคัก อืมต้องสั่งสูตรถึงสืบชิมูกบ้านนี่ เผ็ดติ เผ็ดบ่ บ่เผ็ดอืม เอาโซ่ยเข้าไป จะได้อิ่ม กินไม่หมดเดี๋ยวไว้ให้พี่ฟางก็ได้ แต่พี่ฟางกินไม่เก่งเท่าเปาอ่ะ โอ้ นี่เป็นตาแซ่บแต่ก็เถอะ
เนื้อ
อืมอิ่มแล้วพะน้ำบาทนี่ สวยเอาสวยเอาสวยเอาอ่ะพี่น้องเย่บนตัดไปเฮ็ดคลิป ไปถ่ายเป็นคลิปเลี้ยวให้เพิ่นซะเด้เพิ่นเพิ่นกินตะโดนเลยเด้พี่น้องอิ่มแล้วพะน้ำบาทนี่ แม่ <laughs> กินต่อหลานบัดนี้เย่บนไปเพิ่ม ไปเพิ่มน้ำยาเพิ่มน้ำปลามา บัดนี้ใส่หยัง เย่บนก็ใส่ ผักกันจองลวกสันตัวพี่น้อง ผักกันจองลวก อืม เลือดใส่ แล้วก็จองลวงมะขมเนี่ยพี่น้อง แห้งพัดแห้งแซ่บ พัดน้ำมันหอย เส้นมันบ่ยาว เดี๋ยวบนใส่ตู้เย็นไปเลยไปเวฟ ไปเวฟไมโครเวฟให้มันนิ่มมันก็เลย เปื่อยมันเลยมุน มันร้อนก็เลยมานั่ง หลบอยู่เถียงนะ มานั่งถักผ้าพี่น้อง แดดอ่อนไปเบิ่งสวน ไปปลูกดอกไม้ก่อน ปลูกผักปลูกหน่อไม้ก่อน ถ่ายเขามาลกผักหลังบ้านออก ให้เขาไปปลูกญาติญาติเอาไปปลูกเรา ยายบนเสียได้แต้มนานมัน ครับท้องจอง ขอการตัวกับมันกับขนมเส้น เปาน้ำเย็นไม่กินนะแก้วนะเปา เปาเอ้ย
เอาอีหยัง น้ำเปล่าอ่ะ
อืมเปามันกินแก้วนะ น้ำเย็นอ่ะ <laughs> มุกพี่น้อง ลวกผักกันจองไหม กินทั้งสี่หรอมันจัง คลายระบายง่าย
นี่ดิ
เย็นบ่บอกเปากิน เดี๋ยวเอาน้ำแข็งใส่ยังไง อืม พอพี่น้อง เดี๋ยวมากินข้าวไปบ้างค่ะนึง น้ำสุก บอกไม่เอามาเอาเอาแล้วกอสุกไหมอ่ะ
เปาไปไหนอ่ะ
อืม ไม่อยู่หันติ
บ่เร็ว เปา
ให้ฟัง เอาไปใส่ตู้เย็นแน่
ครับครับ
ใส่ตู้เย็นพักกันนะมันสิเหี่ยว นั่นถุงยาง นั่งเฮ็ดงานอยู่นี่กินอยู่นี่ บ่สิมามาจอติน เถียงหน้าหน่อยเนี่ย
เถียงนาน้อยคอยรัก
โอ๊ย มาค่อยหลักมาแต่แต่ แน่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 บ่ปิด รางวัลติดตอน
มาทันกิน
เอาไปให้บักเปากินเนี่ยมันออกมามันเข้าห้องน้ำยากอยู่
มันไปใส่เนี่ย
ผมทาบอกฟ้นมาค่ะ ออกนี้จากปลักไฟบ่ได้ แบตไปมีเขาทำมามีแบต อืม ไปไปพี่น้องแล้วบนกินขนมเส้นเพื่อแล้วเด้อ